ฉลองเดือนธันวา มาลันลาส่งท้ายปีที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทต้อนรับกิจกรรม Happy New Year เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพักผ่อนหย่อนใจกันเลยจ้า เพราะปีเก่ากำลังจะผ่านไปและปีใหม่กำลังจะผ่านมา จึงได้เวลาเทศกาลสุดหรรษามาสร้างช่วงเวลาแห่งความสุข สนุกทั้งครอบครัว ส่งต่อความฟินรัวๆ ในบรรยากาศร่มรื่น เรียบง่ายเป็นกันเอง ครื้นเครงบรรเลงความฟิน กับห้องพักนานาชนิด สุดพิเศษ รับรองความสบายในทุกประเภท ถูกใจทุกเพศทุกวัย และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไปเริ่มกันที่รูปแบบสำหรับ 2 ท่าน ห้อง Superior กับห้อง Deluxe พักผ่อนแบบอิ่มหนำนอนสบาย จนไม่อยากลุกจากเตียงเดี่ยวสุดฟิน และมาฟินกันที่รูปแบบเอาใจสายครอบครัวสำหรับ 4 ท่านขึ้นไป ในห้อง Family ห้อง Family Deluxe และห้อง Family Beach จุใจสายปาร์ตี้ และมีความอบอุ่น และเมื่อพร้อมแล้วเตรียมมาปลุกความสดชื่นกันต่อในกิจกรรมสุดหรรษาบริเวณรีสอร์ทเพราะตลอดทริปนี้รับรองไม่มีเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายักณหาดแหลมแม่พิมพ์ สุดฟินกับมุมถ่ายรูปไฮไลท์มากมาย เอาใจไว้ใสโซนสระว่ายน้ำและสัมผัสมื้อเช้าแบบบุฟเฟ่ต์เต็มอิ่ม สุดท้ายนี้เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงสิ้นปี ณ โอกาสนี้ขอให้ในปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่าน ส่วนในปีนี้นั้นขอชวนมาสัมผัสบรรยากาศสุดแฮปปี้ที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทรับประกันความสุขส่งท้ายปี อย่าลืมมาปาร์ตี้กันนะ